ทางไปอย่างนี้หรือ แต่ว่ามีแต่ใบไม้ที่ปิดเอาไว้เฮ้ย อันนี้เกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะ ผมกำลังคิดว่ามันจะเป็นทางเข้าไปในถ้ำไปทะลุที่ ปราสาทพนมรุ้งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแล้วก็ มีร่องแบบนี้ลักษณะเนี้ยที่เขาเรียกหินกุมภลักษ์อ่ะ โอ้ไม่รู้มีอะไรอยู่บ้างเนี่ยข้างในเนี่ยอาจจะมีพวกนาคตัวอ้นหรืองูเห่าก็ได้เนาะงูเห่ามันชอบอยู่ตามหินนี่แหละ มันดูเหมือนสถานที่นั่งสมาธิของพวกนักบวชสมัยแต่ก่อนเนาะอันนี้เป็นโยนีนะแล้วก็อาจจะเคยมีแท่งศิวลึงที่เป็นหินทรายนะปากตรงกลางแล้วก็ น้ำสองสูตรไหลมาทางทิศเหนือใช่อันนี้หันไปทางทิศเหนือเลย นี่ครับทิศเหนือพอดีเลยเนี่ยเป็นหินมาร์กทิศหรือเปล่าเนี่ย อาจจะเกี่ยวข้องกับเจ้าชายจิตเสนก็ได้นะตรงนี้นะ Mahendravarman ที่หนึ่งนะท่านก็เดินทางมาทางแม่น้ำมูลนี่แหละเข้าลำมาดมาทางนี้ใช่ไหม